สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS สิบห้าจุดสาม ตัวเต็มไป สอง สัปดาห์ Apple ก็ปล่อย iOS สิบห้าจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็มมาให้อัปเดตกันต่อ เพื่อแก้ไขบั๊กและเสริมความปลอดภัยให้กับ iPhone ครับ แนะนำให้อัปเดตกันด่วนๆเลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็มได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดสาม ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ เราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดสามจุดหนึ่ง บน iPhone เจ็ด Plus ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ลดลงนิดเดียว ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็วไม่ต่างจากเดิมมากครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิกเพิ่มขึ้นนิดๆ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดสามจุดหนึ่ง ใหม่ล่าสุดนี้ ความเร็วโดยรวมไม่ต่างจากเดิมมากครับ แต่ก็ยังทำได้ดี จากความเร็วเราไปลุ้นที่ผลการทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบห้าจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็มบน iPhone เจ็ด Plus มีข่าวดีครับ เพราะใช้แบตเตอรี่ประหยัดขึ้นแล้ว โดยใช้ไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า iOS สิบห้าจุดสาม ที่ใช้ไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์การอัปเดตในครั้งนี้น่าพอใจมากครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดสามจุดหนึ่ง บน iPhone เจ็ด Plus นี้ ความเร็วโดยรวมทำได้ดี ที่สำคัญกลับมาประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ